ขอฟังชัดๆว่าตอบรับจริงๆ อันนี้พี่เมโล
ตัดเหรอ
อ่ะ
รอมามีโตเกียวเขาชอบชวนเล่น
หมอผ่าตัดแล้ววะ
อ๋
อ
นี่วันนั้นอ่ะหนูอ่ะ
ง้างมีดทำไม
หนูด่าเขาในใจคือเขาอ่ะพาหนูไปจอดรถไฟใช่ไหม แล้วหนูกลับมาเป็นศพ
มือผมมีแผล
แก๊งหนึ่งอ่ะยิงตกรถแล้วก็ซ้ำตายทั้งคู่
ใช่หรอ
แล้วทีนี้หนูก็บ่นในใจหนูว่า
ที่ผนึกไว้มันจะ
โอ้โห ถ้าเล่นอะไรไม่รู้ความเลยอย่างเงี้ย ไม่หนูด่าในใจแบบแกล้งๆเออเล่นอะไรเนี่ยไม่รู้ความ
ไอ้เหี้ยเจไม่เคยบอกมันใส่ถุงมือผนึกพลังที่อะไรของมันอะ
ทีนี้เหมือนตอนตื่น
ไม่เคยพูดเพื่อน มันคิดเอง
อินด่าหนูทำไมหนูไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาได้ยินได้ไงหนูด่าเขาในใจ
ซีลิน
ใช่แล้วหมอก็แล้วก็เลยถามหมอว่า หมอได้ยินไหมครับทีนี้หมอก็บอกว่าเขาไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
พี่อ่ะกูไปพูดตอนไหนบ้า ไอ้รั่ว
ป๊าป๊า อยู่ไหมน่ะ
ได้ ได้
ครับว่าไง
ยัง
อุ้ย
ได้ไหมว่าไงครับ
ป๊าป๊าครับ
ว่าไงครับ
เฮ้ย พี่ตอบรับแบบนี้ แปลว่าพี่จะเป็นป๊าป๊าหนูแล้วใช่ไหมคะ
อะไรนะอะไรนะครับคอยเล่าหนึ่ง
โอ้โห ลุ้นตั้งนาน ป๊าป๊าครับ
ว่าไงครับ
20 ตีนะตอนนี้
ตอบรับแบบนี้คือจะเป็นป๊าป๊าหนูแล้วใช่ไหมคะ โอ้
เย่เฉดหล่อเฉดหล่อ
แก๊งอะ แก๊งอะไรวะ
พ่อยังเยอะปะเนี่ยน้องเดือน
แก๊งอะไรวะ
มีพ่อสักคนเลยค่ะ
เอาดี
แก๊ง
แต่ถ้าเป็นพ่อนี่คือต้องไม่มีพ่อคนอื่นนะ
โอเค
ๆแบบไม่แต่คนเดียวนะ เอาดีๆมีปะเนี่ยมีแบบมีพ่อหมกไหมมีไหม
ไม่มีฮะ
ใช่เปล่า
ถูก
ไปเถอะเพื่อนไม่น่าได้ละไม่น่า
เอ็มถอด
โอเคถ้าไม่มีก็โอเคโอเคไหม
ถอดหน้ากากดิเฮียมึงใส่หน้ากากของพี่อะไรมันโดนจับนะมึง
ถ้าไม่มีก็โอเค
ถอดเธอไอ้เฮียสิวที่หน้านายอ่ะไม่เป็นไรหรอก
แบบนี้คือเราเป็นพ่อลูกกันแล้วเหรอคะ
ใช่แล้ว
กูมีพ่อแล้ว ขอบคุณฮะที่รับหนูเป็นลูก ฝากตัวได้วยฮะป๊าป๊าจัสมิน
ได้ครับ เราชื่อเดือนเหรอสรุปชื่อเดือนเหรอ
หนูชื่อกัปตัน
อ๋อ
แต่พี่อาเธอร์เขาเรียกแบบนั้นน่ะ
น้องเดือน
น่ะ ชื่อกัปตันครับ
โอเคครับ
โอ้ยมีป๊าป๊าแล้วฝากตัวได้วยฮะฝากตัวได้วยฮะพี่ๆแบบนี้กูก็ไม่โดนกระทืบแล้ว พี่ติมจะอึ้งอะไรมากกว่ากันระหว่างซีรีส์ลูกกระเทยกับกัปตันลูก
เขาหล่อ
แล้วอันนี้ป๊าป๊าทำอะไรต่อคะ
สุรินทร์อ่ะพี่
พี่ดาพี่ก็ชวน
เดี๋ยวว่าจะไปงานลาครับเรา
ไปนี่ดิไปเป็นโจรดิ
เนี่ยหนูว่าเนี่ยเล่ร่อนอยู่กับพี่ซิลินเนี่ย
ใช่ก็ไปด้วยกันดิป่ะ
โอ้เซ
ชวนดิ
อุ้ยมีพ่อแล้ว
ไอ้จอมโจรจอมโจรป่า
ใช่ไง
พี่ซิลิน
เป็นเพลงจีบวันละเพลง
พี่ซิลินพี่อาเธอร์
ว่าไง
ป๊าป๊าจัสมินรับหนูเป็นลูกแล้วน่ะ
เฮ้ยพี่เขาจับกลุ่มสี่อ่ะ
เฮ้ยท่านหนึ่งโกนขนในแข้ง
โอ้น้องเดือนตึงไป
เฮ้ยมึงหุบปากดิ
ตึงไปน้องเดือน
เดี๋ยว
โอ้โห
นอน
ใครเรียกกูมิดไว้กูไม่ตอบ
ตึงจัดอ่ะโตเกียว
ถูกคันไหม
ไม่เรียกว่ามิดไว้ก็ได้เรียกมิดฉา
อยู่คันที่อยู่เป็ด
โอ้
หนูจะไปกับ daddy หนูเหมือนกัน
ป่ะ
อันไหนครับ
หนูขอไปกับพี่เขยแล้วกันนะ
เยสมิดเยสมิดเยสหล่อเยส
เนี่ยกูเป็นมิดอะ
เอางี้ถ้าจับกลุ่มโจรน่าจะปล้น100อ่ะปล้นได้100อ่ะ
โอ้โห
ไปไหนอ่ะ ไม่
เตแมวน่ะเอ็ม เอ๊ะไอ้นายไม่โคตรไอเนี่ยขับรถเป็นจัดอะเอ็มเอ๊ะดูสเต็ปไอ้ดาดูสเต็ปเอ็ม เอ๊ะโอ้เลี้ยวคมจัดอะเฮียเอาดีไม
ไปรถคันนี้ให้หมาขับก็ยังขับ
ป๊าป๊ายัง
เก่งเลยเพื่อน
โอ้โห
พี่เคยต๊อบ
เฮ้ยไอ
ขอเบอร์ป๊าป๊ามินหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไออุเราตังปากดิ
ไปไหนเนี่ย
ขับรถไปไอ้บ่อย
พี่เคย
กูให้ขับรถ
กูไม่กลัว
80709 80709 80709ครับ
ไปไหน
บ้านราคาอะไรวะเอ็ม
ไปไหน
ไปกระดาษดิเพื่อนกระดาษแดงพี่ นายจะแบบได้เพื่อนหรือว่าต้อง mark วะ
ป๊าป๊า
กูไม่รู้ใคร mark อะไรไม่รู้กูไม่รู้
โอเคครับหนูพิมพ์มาหน่อยดิ หนูพิมพ์มาหน่อย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไอ้โง่มึง
พี่เคยต๊อปมาโอเคค่ะ
กูรู้ไอ้สัตว์
พิมพ์
เว้ยทำไมกูเมมไว้ว่าทวงตังอ๋อ ตอนนั้น
ซ้ายเลี้ยวซ้ายไอ้โง่เลี้ยวซ้ายไอ้โง่
ไปทวงที่หัวเรือ
รู้แล้วของมึงไว้ปัญญาอ่อนแล้วคนพูดเลยสัตว์มึงหันรับฟังมั่งไอ้เหี้ยควาย
ไม่ฟังกูไม่ฟังคนโง่อย่างมึง
แหกนรกมาเกิดนะมึงอ่ะไอ้กระจอกเอ้ย
แหกนรกอะไรแหกนรกอะไร
โยงมาโทษตามแล้วเนี่ย
โอ้ชนเขาอีกไอ้เหี้ยไอ้ดาวเหี้ยดิ
ดูขับรถอย่างโง่ไปขอโทษเขาเลยไอ้เหี้ยไอ้กระจอกบอกกูไม่เกี่ยวแค่นั้นเลยเดี๋ยวก็ให้เขากระทืบมึงไงไอ้กระจอก
เอาไปเอาอีกคนไป
เอ้ยไม่เอาเพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อนพอแล้ว เอาเอ็มพอแล้ว เอ็มไม่เอาเพื่อน
ไม่ชนไม่ชนไม่ชนกูไม่ผิดกูไม่ทำกูมองไม่เห็นตากูบอด
เป็นไร
เป็นไรเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวเราไปเคลียร์ดิน้อง
เฮ้ยเป็นไรกูเป็นโรคซึมเศร้ากูมองไม่เห็นกู panic
เฮ้ยเดี๋ยวผมขับเองเพื่อน
เบียวละเบียวละเบียวละพี่เบียว
มันตะคอกใส่กูให้กูเลี้ยวอ่ะกู panic
เดี๋ยวกูขับให้เพื่อนเอ็ม
ขับดิ
มึงสลับที่นั่งดิไอ้เหี้ย
ขับเลยบ่อย
อะไรนะ อะไรนะเอาแจ้งนะเฮ้ยได้ยินเลยเฮ้ย
ด่าใครอ่ะมึงด่าใครเนี่ย
เพราะว่าเขาเล่นดีมากเล่นปืนแบบ reflex ดีอ่ะยิง
โคตรตึงอ่ะโคตรเก่งอ่ะฮะ
สวัสดีครับ
เย้ เป็นหัว
นี่วันนี้หนูไม่ได้ไปไหนเลยครับ หนูโดนกักตัว
เท่
ใช่
เดินชนออกได้ทั้งเมือง
ฮะไม่ไปอยู่แล้ว
สวัสดีครับตามา
นี่หนูมี daddy แล้วนะครับ คุณหมาม้า
โอ้พี่อยากไปตีหัวพี่เมลโล่
ใครอ่ะ
นี่อ่ะ
นี่เหรอ
ใช่เขารับหนูเป็นลูกครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ้หมามานี่เล่าสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ คุณหมาม้าซูนิโอ
พี่ปโลสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาไปซ้อมมาเป็นไงครับ ไม่มือ
หมามากับตันก็มีป๊าป๊าแล้วนะ
มันเป็นเสียงมีดวะ
แต่
เนี่ยเหรอรุ่นใหญ่เหรอ รุ่นใหญ่นี่คนนี้เหรอรุ่นใหญ่
แต่เวลาเขาพูดถึงหมามิโตเกียวเขาดูภูมิใจ
ดูมีอาการอยู่นะน่ะ
ดูภูมิใจทุกอย่างที่หมามิโตเกียวทำเลย
พี่ติมไปไหนฮะพี่ติมน่าจะ
เรื่องปกติ
คนมาเล่าก่อนหาคนมาเล่า
น่าจะพักผ่อนวันนี้
นี่ไงเปียกมาเล่าหน่อยเร็ว
ทำไมตอนเขาพูดถึงหมามิโตเกียวเขาดูแบบเขินๆภูมิใจตลอดเนี่ยครับ
นั่งอาคีอยู่แล้ว
น้องเปียกช่วยบอกหน่อยสิ
จบเลย
อะไรนะพี่
นั่นแหละ
นี่เล่าหน่อยเล่าหน่อยลง